Showing off. They come up just as soon as you started flowing. Yo, it's Love my city, got love for my people. But when I put on, no, I do this shit for me though. Get that money up, now your boy got an ego. Before you cut the check, nigga, add another zero. Putting that work from the night till the sun come. I was taught to go hard where I come from. Get that money, nigga, don't be a dumb dumb. If you ain't hustling, then you ain't really want none.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สำคัญก็คือจอห์นวิกนี่แหละเนาะ
อ่า
อ่าเริ่มจากอันไหนก่อนพี่ Sand นะกัน
กูให้มึงพูดเองกูขี้เกียจพูดแล้วก็ก็อ่ะกูให้มึงพูดเองเลยวันนี้อ่ะ
Sandviper อันนี้ Sand นะครับ
อ่า มึงพูดไปเรื่อยอ่ะ
โดยที่ไม่มีศูนย์
อ่ามึงไก่ต้นพูดไปเรื่อยอ่ะสองคนอ่ะกูวันนี้กูไม่พูดละ
อ่าซอยกันซอยกันบอก
ซอยกัน
อ่า
ซอยกันเว้าซอยกันว่า
อันนี้ อันนี้มีกี่ตัวนะ
Sand Viper มีสามกระบอก
บอกต้นมีกี่
มีสามกระบอกนะครับ
Sand Viper เป็นตัวที่ยิง full auto ได้ ก็ดันข้างนี้ขึ้นเลยอ่า semi-auto อ่า
อ๋อ นี่ ไงเนี่ยอ่ามัน
เข้าใจบอ
โอเคครับผมราคาเท่าไหร่พี่
เออ Sand Viper ตัวนี้ราคาอยู่เจ็ดพันแปด
เจ็ดพันแปด แล้วก็มาอัลฟาอะ
ไอ้ต้นรู้จักว่าเอาว่า
โอเค
เฮ้อ
เออ อันนี้ auto ได้ป่ะต้นดูดิ
ได้ไหมพี่ดอมอันนี้
ไม่ได้
น่าจะได้นะ
ได้ไหมดีดีหน้า
อันนี้อัลฟานะครับของ EMG นะจอห์นวิกภาคสี่ตัวนี้
เออ
อ่าได้
เอา ตัว open นะ
ใช่ครับแม็กยาว
ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่เจ็ดพันเก้า
เจ็ดพันเก้า
ไม่ได้ตัวนี้มันพิเศษตรงไหนต้นมันทำอะไรได้อีกไอ้ต้นบอกนี่มันทำอะไรได้
มันสามารถติด
มันสามารถทำอะไรได้อีก
ติดดอทได้
อ่า ติดดอนได้ใช่
ใส่เลเซอร์ได้
เออ
อ่า แล้วอะไรอีก
เก็บเสียงได้เปล่า
เก็บ เก็บเสียงได้
อ่า โอเค แม็กยาวไม่ต้องแล้ว มีให้แล้ว
อ่า ตัวนี้จะเป็น
ก็มาเป็นตัว Combat Master ครับ
ตัวนี้ภาคสาม
TT เหรออะไรนะ
TTI
TTI อะ
อ่า ตรงนี้ภาคสาม
มันมีเลขสามบอกไหมพี่
พันสิบเอ็ดอะไรเนี่ย
สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง
พอที่
อืมปีปศเฉย
อ่า
โอเค ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่เจ็ดพันแปดร้อยบาท
ติดตั้งตอนมาสองสองพันสิบเอ็ด
ภาคสาม
เจ็ดพันแปดร้อยบาท อะแล้วก็มาเป็นตัวภาค
อันนี้ภาคภาคสี่ล่าสุด
สี่
Pit Viper อันนี้งูพิษ
อันนี้อันนี้เป็นอะไรต้น
ปืนนี่ยัง
ตัวนี้อ่ะ
ปืนนี่ยังบอกได้ตีล่ะโมโหนี่นะ
จอห์นวิก
สี่นะเว้ยอันเนี้ย
อันนี้ก็มีน้อยเหมือนกันนะครับ มีแค่หนึ่งสองสามสี่
มีแค่สี่ตัว
สี่ตัว
ที่เขาเอามาเติม
โอเคมีสามตัวสี่ตัวเนาะแต่ละรุ่น
ใช่ครับ
ราคาตัวนี้อยู่เจ็ดพันแปดร้อยเท่ากัน
เท่ากันครับกับไอ้นี่
เท่ากันกับ Combat Master
ก็มีสี่ตัวเหมือนกันนะอ๋อ
ก็คือเจ็ดพันแปดหมดเลยยกเว้นในอัลฟา
ใช่ครับ อัลฟาแพงกว่ากันอยู่ร้อยเดียวเอง
อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษ
อะไรต้น
ที่เพิ่งได้มา
ฮะ ปืนอะไรวะ
ปืนอะไรต้น
ฮะ
Uzi M11 A1 ใช่ไหม
ดูหน้า กล่องเดี๋ยวเขียนว่าอะไรอ่ะ
M11 A1
ของค่าย KSC ระบบแก๊สนะครับ
อ่า
System 7 ตัวนี้
ครับ ที่คนชอบมันสั้นนะ ปืนแก๊ส
ได้มาสองตัวเนอะ
สองตัวเองครับ
อันนี้ออโต้ได้ใช่ปะ
ใช่
ตอนนี้มันก็แปดพันกว่าบาท
อ่า
ราคาตัวนี้นะครับ ใครต้องการเนาะอยู่แปดพันเจ็ด
แปดพันเจ็ด
มีแค่สองกระบอกเท่านั้น
แค่สองกระบอก
ไม่แพงบ่
ต้นของใช้
สองตัวเท่านั้น
แพงเด้อบ่แพงเด้
อืม
รีบเข้ามาจัด
อ อ่า
อือฮึ
ของดีมีน้อย
จัดไป
โอเค ถัดมาเป็น
คุ้มมาก
ถัดมาเป็น
อะไร
รุ่นนี้รุ่นอะไรรุ่น
อันนี้รุ่นอะไร
WE ของ
รุ่นอะไร ของอะไร
ไม่รู้
P สามแปดตัวนี้รุ่น P สามแปดครับผม
อันนี้มีแค่สีเงินนะพี่จำเนาะ
อ่ามีมาแค่สีเงินแล้วก็มีคนจองมาจำแล้วหนึ่งคนเท่ากับเหลือหนึ่งกระบอกได้มาสองกระบอกจำหนึ่งคนแล้วก็เหลือหนึ่งกระบอกสุดท้าย
สีเดียวนะครับ เหลือหนึ่งกระบอก
ใครจะเป็นผู้โชคดี
ราคาอยู่ห้าพันเจ็ดร้อยบาทตัวนี้
ห้าพันเจ็ดร้อยบาท
อ่าของค่าย WE นะไต้หวันนะ คนสายเก็บสะสม ถัดมาเป็น
อ่ะ นี่ก่อนนะกัน
อ่า
ซิกสามหกห้า
สไตเออร์มาอีกแล้ว
ของ
EMG
EMG
ใครชอบเล็กๆ นี่ อันนี้หมดไปเยอะแล้วสไตล์สไตล์
ใช่ครับ โอ้ยหลายรอบแล้วเนี่ย แป๊บเดียวเองหมด
อ่ามาแป๊บเดียวหมดเร็วมาก
ใช่ครับ
ๆ เลย ตัวนี้ซิกสามหกห้านะครับ ของ EMG นะ
ครับ
Steyr
ราคาก็ประมาณ
ราคาอยู่เจ็ดพันที่เราโปรไว้มันเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ใช่เจ็ดพันห้า
อ่าโอเค มีแค่สองตัวเองนะครับ
มามีมาสองตัวแล้วก็ถัดมาเป็น
ล็อก
ก๊อกสี่สอง
ก๊อกสี่สองของค่าย u m a r e k VFC
นี่จ้า
นี่ตอนนี้คนตามหากันเยอะตัวเล็กตัวจิ๋ว
ตัวเล็กๆ ใช่ใช่
ไหนเทียบเอาฝ่ามือเองดิต้นนี่แค่นี้เองเท่าฝ่ามือเลย
โอ้ยทำกันเลย
<laughs> โอเค ตัวนี้ก๊อกสี่สองนี่ full marking นะ
ไม่ใช่แล้วพี่
อ่า ราคาตัวนี้ก๊อกสี่สิบสองอยู่เจ็ดพันสาม
เจ็ดพันสามร้อย
มีกี่ตัว
มีแค่สองตัวเท่านั้น
มีแค่สองตัวเท่านั้นที่เข้ามานะคร
รีบเข้ามาจับัมา
บ
สวยนะตัวนี้นะ
จอง
แล้วก็ถัดมาเป็น
อันนี้ต้น
PPKS มาอีกแล้ว มาแค่สามตัวด้วย
ปืนอะไรต้น มาจากอะไร มาจากอะไร มาจากหนังเรื่องอะไร
ไม่รู้พี่
เกมบอลไงไม่เคยดู
เออผมดูแต่การ์ตูน
โอเค ตัวนี้เป็นของ u m a r e x นะครับ
ของเกมเลยนะ
นี่ครับของ u m a r e x PPKS นะครับ นี่ตัวนี้เป็นโลหะนะตัวเนี้ย full marking ราคาเต็มที่ได้เจ็ดพันถ้วน
พันท้วน
มีสามกระบอกเท่านั้นกระปาโกแมทตัวนี้
นี่ครับ
ให้ดูให้ดูว่าสั่งรอบหน้านะ เพราะรอบนี้สามตัวมีคนจองหมดแล้ว
มีคนจองไปหมดแล้วครับสามตัว
ได้มาสามตัวครับ แต่รอบหน้ามาอีกหกตัวครับ ใครสนใจรีบจองไว้ก่อนเลยครับ
ใช่ อันนี้หมดแล้วนะ
จองมัดจำนะครับ
อ่า อันนี้ของลูกค้า
อันนี้คือสามตัวลูกค้ามัดจำไว้แล้วครับ
เอามาอวย เอามาอวย
ตัวละสองพันบาท
รุ่นอะไรในหลุดไอ้ต้นเขาเรียกว่าอะไร
มัดจำโกแมทนะครับอะถัดมาถัดมาเป็น
แมทโกแมท อันนี้ไป อันไหนก็ได้อ่ะเลือกเลย
ตัวนี้นะครับ โคจุดสี่ห้าเอ้ย จุดสองห้า
จุดสองห้า
จูเนียร์
โคจุดสองห้า Junior นะครับ ตัวนี้เป็นตัว full marking นะ นี่นี่นี่ตัว full marking นะ
อย่างละสอง
ใช่พี่
ของแบรนด์ไซเบอร์กันนะครับ
อย่างละสอง
นี่ตัวอีกด้านหนึ่งพี่ต้นอะ
แต่ก่อนเยอะมากเลยหมดแล้ว
นี่ครับ มีสีดำและสีเงิน เอาสีเงินก่อน สีเงินก่อนพี่ต้น เอาสีเงิน สีเงินมีโลโก้นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ห้าพันห้า
ห้าพันห้าร้อยบาท
ห้าพันห้านะ
ห้าพันห้าใช่ไหม
ครับ ใช่ห้าพันห้านะ
เออห้าพันห้าแล้วนะ อ่า
อ่า นี่งาน pre-order นะเพราะว่างานล็อตเก่าหมดหมดแล้วนะ
อันนี้งาน pre-order เด้อ
อันนี้คืองาน pre-order นะ อ่าห้าพันห้า
งานหิ้วงานหิ้ว
pre-order
และสีดำ สีดำ
สีดำมาต้น
สีดำตัวนี้นะครับ อ่าเป็น
เท่ากันไหมเดสีดำน่าจะถูกกว่ามั้ง
อันนี้ อันนี้นะครับ ของไซเบอร์กันนะ สีดำ BK ราคาอยู่ห้าพัน
ห้าพันใช่ไหม ห้าพันถูกกว่า
งาน
แล้ว
พันห้า
งาน
จากห้าพัน
ร้อย
pre-order
อ่า
นะครับและสีชมพู
ต่อพันสีชมพูนี้อ่ะ
สีชมพูตัวนี้จะไม่มี marking เป็น marking WE นะครับ
อย่าบอกห้าห้านะ
ตัวนี้ราคาเท่าเดิมครับ 4,500ไงที่เราเคยขาย
สี่พันห้าครับ
อ่า ก็คือเข้ามาเติมเพียงแค่
มีแค่สองตัวนี้แหละ
สองตัว
สองตัว
อันนี้คือ
อย่างละสองตัว
อ่ามาแค่นี้
ครับ
โอเค ของก็อ่ะพี่หลอยไล่ฟังทีนึง อ่ะไล่แบบเร็วๆ มีอะไรบ้าง
มีแมนไวเปอร์
อ่าไล่แบบรวดเร็ว
อัลฟา คอมแบทมาสเตอร์พีไวเปอร์
อ่า
ไอวีไอเอ็มสิบเอ็ดลูซี่นะ
อูซี่
แล้วก็พีศูนย์แปด
อ่า P สามแปด
สามแปด
อ่า แล้วก็
เราพูดเร็วดิอ่า
PPKS
PPK
เออ
กอล์ฟสี่สอง
เออ
ซิกสามหกห้า
เออ
แล้วก็นี่แหละ
อะไรอ่ะ
จูคอส
โคจูเนีย
อะไร
จูเนีย
อ่า สามสี แล้วก็มีโกแมทต้องรอรอบหน้าหกตัว
รอ
โอเค สนใจมาที่ไหน
สนใจต้นบอกพี่เขาหน่อยดิ
มาที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับพี่อยู่ชั้นสองห้อง ห้อง
ลูกค้ามาไม่ถูกอ่ะไอ้เหี้ยเอามาเอามา cut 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 เอามา
เอาไหมเอาไหม
ห้าสี่สามสอง
อยู่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้นสองนะครับพี่อ่าห้อง B สองสี่แปดนะครับ ร้านฟ้าบีบี
ครับ โอเคครับ
หน้าห้องน้ำ
หน้าห้องน้ำนะ
อ่าหน้าห้องน้ำ
โอเค
ครับผมพี่หลงครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ